มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว มื้อนี้สิอั่นแกล้งเราให้เราไปซักผ้า เอา นี่ go wash
We hebben nog maar pas gedaan.
นั่งเล่นแต่โทรศัพท์อยู่หั่นละ ไปซักผ้า ไป
Nee, hier. Go.
ไปซักผ้า
Yesterday, yesterday I washing. <laughs> Now anymore.
เออบ่เฮ็ดอีหยังนั่งเล่นแต่โทรศัพท์ ไปซักผ้าเดี๋ยวนี้เลย
Oh, joh.
ไปแม่
Jij al moeder die al los op.
ไปมึนคักเฮ้ย เบิ่งติล่ะ บอกยากยาก มือมือนึงมาเฮ็ดหยังเด้พ่อแม่พี่น้องนั่งเล่นแต่โทรศัพท์ คอยใส่ให้เราไปซักผ้าเนี่ย เบิ่งติล่ะว่าเราสิกระเดิบได้เด้อ ไปเอาไปซัก ลุกขึ้น
Onvoorstelbaar, onvoorstelbaar. Wasmachine.
มานั่งหัวมานั่งหัวเราะอีหยังล่ะ
Oh my god, ik zie dat. Oh, hey.
ซักให้เบิดเลยเด้อเอากอกางเกงมื้อนั่นน่ะ
Oh,
เออ
loopt nog tegen de wagen. Gelijk. Oh, jongen, jongen, jongen.
มื้อนี้ใส่ให้เราไปซักผ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นไม้ข่อยไป งามงามแล้วต้นกล้วย ปานนี้เบิ่งแต่งตัวหวีผม คือส่ำใดส่ำหนึ่งเด้อ คนผู้รูปหล่อน่ะ ค่ะอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละพ่อแม่ พี่น้อง
Je wordt weinig gemaakt voor op ons stoel te zetten.
เออ
Ja, dit is wel.
เฮ็ดอีหยังขำๆไปซั่นล่ะบ่มีแนวสิเฮ็ด
Ik kan niet.